สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันนะคะ ก็คลิปนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดหนีออกจากสวนสนุกหัวกะโหลกผีสิงกันเนาะ ก็โอเคค่ะ เราจะให้ระดับความน่ากลัวแบบเนี้ยกี่กะโหลกกันดีนะ ถ้าอย่างนั้นเราไปลองกันเลยจ้าแล้วแล้วตอนนี้เราก็มาถึงสวนสนุกหัวกะโหลกผีสิงกันแล้ว เฮ้ยหวัดดีเพื่อนทำไมผมนายมันชี้โดชี้เด่อย่างเงี้ยอย่างกระโดนผีหลอกมางั้นน่ะ แย่แล้วอ่ะสวนสนุกที่เนี่ยมันดูสยองขวัญยังไงก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยแล้วนายให้ความน่ากลัวกี่กะโหลกเนี่ยส่วนฉันน่ะให้เก้ากะโหลกเลยนะเอาล่ะเราจะเข้าไปสำรวจในสวนสนุกผีสิงนี้เนาะเฮ้ยหวัดดีพักพวกเฮ้ยข้างหลังปราสาทอ่ะมันมีวิญญาณแคสเปอร์อยู่ด้วยอ่ะอ๋อที่ขายตั๋วอยู่ที่นี่ที่ขายบัตรเข้าเที่ยวสวนสนุกอยู่ที่นี่เหรอเฮ้ยแต่ว่าเจ้าอิดขายนะแถวยาวน่าดูเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นก็มาซื้อกับแม่มดกันแล้วกันเนาะเราจะซื้อเป็นบัตร season pass นะมันจะได้เข้าไปไวๆหน่อย <laughs> อยากจะเข้าไปดูว่าข้างในมันจะมีอะไรกันนะเอาล่ะก่อนอื่นจะต้องผ่านด่านแรกไปให้ได้ก่อนอ๋อหอนี่มันอะไรกันเนี่ยมาถึงด่านแรกเนี่ยก็เห็นร้านขายเบอร์เกอร์เนี่ยขนาดไซส์ใหญ่แบบเนี่ยอ๋อมันคือเบอร์เกอร์ยักษ์อ๋อหอดูคนขายดิ <laughs> หน้าตาตัวตลกยังหลอนเลยอ่ะเอ้ยสนใจเบอร์เกอร์ของฉันหรือเปล่าอ่ะโอ้โหแบบว่าชีสเบอร์เกอร์ทำไมมันถึงได้แผ่นใหญ่แบบนี้เนี่ยโอ้โหดูดิน้ำมันเดือดผุดๆเลยอ่ะโอเคเรามาถึงชิงช้าสวรรค์แล้วโอ้ชิงช้าสวรรค์ของโปรดเลยอย่างนี้ต้องเล่นให้ได้เลยดิโอ้แต่ว่าคิวยาวมากเลยอ่ะแต่ว่าเรามีบัตร season pass แล้วนี่นะนี่นี่คุณขายตั๋วขอขึ้นหน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเราไปทักทายญาติของแบล็กกี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยญาติของแบล็กกี้อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยขอนั่งชิงช้าสวรรค์กันเนาะฮ่าอย่างว่าเลยนะสาวโสดมาคนเดียวก็อย่างเงี้ยพี่เคนไม่ว่างนี่นะแบบว่าถ้าพี่เคนว่างมาเล่นด้วยก็ดีอะดิ <laughs> เอ่อว่าแต่ว่าชิงช้าสวรรค์เนี่ยมันขึ้นสนิมเนี่ยบาดทะยักมันจะกินหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยสยองอ่ะจะติดบาดทะยักหรือเปล่าเนี่ยโอเคจบรอบแล้วลงดีกว่านะเราเอาล่ะเราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อดีกว่าเนาะโอ้ดูสิสวนสนุกที่เนี่ยมันนิเวกวังเวงจุงเบยเฮ้ยมันดูสยิมกึ๋ยอ่ะเฮ้ยนี่มันลูกโป่งของเจ้าอิดตัวตลกนี่นะนายอิดตัวตลก <laughs> เฮ้ยดูดิ <laughs> มันพยักหน้าตามเรากระโดดด้วยอ่ะโอเคเราต้องวิ่งผ่านลูกโป่งนะของเจ้าตลกอิดเนี่ยไปให้ได้เลยเนาะอย่าให้โดนลูกโป่งเลยนะเอาล่ะมาถึงแล้วแล้วก็ด่านต่อไปเฮ้ยเป็นด่านของบ้านขนมหวานของแม่มดเหรอเนี่ยเฮ้ยดูดิไม้กวาดบินได้เหรอเนี่ยมันมีวิญญาณของแคสเปอร์ผีสิงอยู่ด้วยอ่ะโอ้ดูต้นไม้ดิไม่มีใบไม้สักอันเลยอ่ะเหี่ยวเฉาไปหมดเลยโอเคเราต้องกระโดดไปบนทอฟฟี่หรือว่า candy ของเจ้าแม่มดนี่เนาะเอาเลยนะกระโดดแล้วนะโอ้โหทอฟฟี่นะ candy อันใหญ่ยักษ์เบ้อเริ่มเลยอ่ะโอเคเหมาะเหม็นกับการกระโดดมากๆเลยแต่ว่าต้องระวังไม้กวาดของแม่มดด้วยเนาะเฮ้ยแบล็กกี้แม่มดแต่เขาเลี้ยงแมวดำด้วยนะ <laughs> โอเคเอ้าเฮ้ยตกลงมาก็ไม่เป็นไรเหรอซะงั้นน่ะอ้ายนึกว่ามันจะโดนกับดักซะแล้วต่อไปล่ะเราต้อง safe zone ก่อนเนาะเฮ้ยนี่มันสุสานซอมบี้เหรอเนี่ยเฮ้ยดูซอมบี้มันคลานดิทำไมไม่เดินเนี่ยทำไมมันนอนคลานแบบเนี้ยเฮ้ยแต่ว่าระยะทางอีกยาวไกลเนี่ยยังไงนายก็จับฉันไม่ได้หรอกนะ วิ่งถอยหลังยังทันเลยนะน้อง <laughs> เอ้ยช้าไปร้อยปีนะน้อง โอเค ผ่านเจ้าซอมบี้มาแล้วใช่ไหมเอาล่ะ เราจะต้องเข้าไปในคฤหาสน์แห่งนี้เอ้ยนี่มันเป็นคฤหาสน์แบบผีสิงนะเอ้ยดูคนขายบัตรดิยังหลอนเลยอะ <laughs> ใส่ชุด costume เหมือนนะเนี่ยเราเนี่ยโอเคเราไปทางลัดดีกว่าเนาะก็ดูเหมือนว่าจะมีประตูด้านข้างอยู่ด้วยนะคะเนี่ยอาจุยนี่มาอะไรเนี่ยเอ้ยคฤหาสน์ผีสิงที่นี่จานชามเก้าเก้าอี้เนี่ยมันวิ่งเองได้เหรอเนี่ยอ๋อเก้าอี้มันขยับเองได้แต่ว่าเราต้องระวังโดนเก้าอี้นะถ้าโดนเก้าอี้เนี่ยอาจจะตายก็ได้นะเนี่ยโอเคเราต้องแบบว่าสับขาหลอกค่อยๆซิกแซกไปเนาะเฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบจะไม่รอดแล้วล่ะเนี่ยแล้วก็ออกทางประตูด้านหลังนี่แหละเอาล่ะมาถึงแล้วอาจุยเอ้าเพื่อนไปซะแล้วเฮ้ยนั่นมันคือหุ่นยนต์เหล็กนักรบต้องคำสาปนี่นะเฮ้ยต้องค่อยๆไปเนี่ยไม่งั้นโดนมีดสับแน่ๆเลยไม่ใช่มีดสิมันคือดาบสับ <laughs> มันคือดาบยักษ์แล้วก็ต่อไปเราต้องรีบ safe zone กันก่อนเนาะเอาล่ะเราต้องรีบไป checkpoint กันก่อนนะโอเค checkpoint เรียบร้อยโอ้โหนี่พวกวิญญาณกำลังเต้นรำกันอยู่เลยเล่าอลังการงานสร้าง <laughs> โอ้ยนี่มันงานเต้นรำนี่นะงานเฉลิมฉลองของเจ้าเหล่าวิญญาณต้องคำสาปเหรอเนี่ยโอ้ยอย่าโดนกันนะอย่าโดนกันค่อยๆไปค่อยๆเต้นรำนะเฮ้ยดูดิคนดีดเปียโนหรือว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่นายดีดเปียโนหรือว่าดีดออร์แกนกันเนี่ยดูดิดีดเปียโนทีสามชั้นเลยอะมือโปรนี่นะเฮ้ยดีดไปก่อนนะเราต้องขึ้นบันไดไปอีกทางนึงเราต้องรีบหาทางออกแล้วล่ะเฮ้ยว่าแต่ว่าทางออกมันอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยได้แต่วิ่งวกไปวนมาแบบเนี้ยเมื่อไหร่มันจะถึงทางออกเลยเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าสวนสนุกแห่งเนี้ยมีความลึกลับน่าดูเลยแหละเอาล่ะเราไปทางนี้ดีกว่าเนาะอ๋อหอซอมบี้อาละวาด <laughs> เอ้ยซอมบี้มันทะลุกระจกออกมาแล้วโอ้โหดูดิโอ้เลือดสาด <laughs> โอ้ยเลือดสาดเลือดพล่าน <laughs> น้ำเฮมูบอยหกแล้วห้ามโดนเลือดเลยนะเพราะว่าเลือดของซอมบี้เนี่ยมันมีพิษแล้วก็ safe zone checkpoint ก่อนเลยเฮ้ยนะมันค้างคาวนี่นะเอาเฮ้ยเพื่อนเราไปแล้ว <laughs> อ๋อเจ้าค้างคาวตัวป่วนแล้วเขาแดคูล่าอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยโอเคเราต้องระวังค้างคาวไว้ด้วยเนาะเพราะว่าค้างคาวจะมาดูดเลือดของเราโอ้โหมันบินไม่ซ้ำแต่ละตัวเลยเนี่ยดูดิ <laughs> บางตัวก็บินขึ้นขึ้นลงลงบางตัวก็บินวนไปมาเนาะเราไปทะลุห้องอื่นกันต่อดีกว่าเอ้ยนี่มันเหมือนโบสถ์เลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่สิวาดภาพของพวกเขาแดคูล่านี่นะเอ้ยคฤหาสน์ผีสิงที่นี่หลอนๆจังเลยอ่ะเราต้องรีบไปทางอื่นแล้วล่ะเอ้ยมีรถรางด้วยเหรอเนี่ยหรือว่ารถไฟเหาะเนี่ยแล้วมันจะตีลังกาหรือเปล่าเนี่ยเอาล่ะไปแล้วนะโอ้โหมืดตื้อมียายแมงมุมด้วยเหรอเนี่ยโอ้ย มีแมงมุมยักษ์ด้วยเอ้ยต่อไปไปเจอไหมอะแล้วมันจะพาเราไปโผล่ที่ไหนเนี่ยเออเหออสุรกายเอ้ยมันตัวอะไรเนี่ยเอ้ยนี่มัน เอส ซี พี หรือเปล่าเนี่ยอ๋อฮะดูดิทั้งแคบทั้งมืดเลยอะเฮ้ยที่มันไปทะลุ Nether เนี่ยเรามาที่นรก Nether เหรอเอ้ยอสุรกายยักษ์เฮ้ยไปให้มันไวๆกว่านี้เลยดิ <laughs> แล้วไปทะลุที่ไหนเนี่ย ให้ถึงแล้วถึงที่หมายแล้ว โอเคบลักกี้ เรามาถึงที่หมายด้วยสวัสดิภาพแล้วเนาะ เอาล่ะ เราจะไปทางอื่นกันต่อนะ เขาบอกให้เราเนี่ยขึ้นไปที่ปราสาทนี้เหรอ แต่ว่ามันมีพวก monster อยู่ด้วยใช่เปล่า เอาล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะ เรามาถึงที่นี่แล้วแหละ เราจะยอมแพ้ไม่ได้ เราจะต้องไปต่อ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากปราสาทแล้ว มาโผล่ที่ไหนเนี่ยโอ้ยนี่มันที่ชายหาดนี่นะโอ้บลักกี้ เรามาถึงชายหาดแล้ว เกาะสวัสดหาดสวรรค์ แต่ว่ามันมีปูยักษ์ก็ดี เราต้องระวังปูยักษ์ด้วยนะโอ้ดิจะปูยักษ์อะมันโผล่มาจากซ้ายได้ด้วยนะ เอ้ย ระวังมันหนีบนะ ระวังโดนปูหนีบ เพราะฉะนั้นต้องรีบ checkpoint ก่อนเลย เข้าสู่ safe zone กันแล้ว เฮ้เราไปทางนี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห มีคนใส่เสื้อผ้า costume ของกัปตันอเมริกาด้วยเหรอเนี่ย แต่ว่าถ้าทางจะคิวยาวเนี่ย ทางงั้นก็ใช้บัตร season pass ก็แล้วกัน นี่เลย season pass ใช่เปล่า มันต้องกระโดดขึ้นไปบนกระป๋องไม้อันนี้ บนถังไม้อันนี้เนาะ โอเคต้องค่อยๆกระโดดนะ โดนน้ำไม่ได้เลย ถือว่าจมน้ำตายนะ แล้วก็ต้องปีนบันไดขึ้นไปบนเรือ เฮ้ยนี่มันเรือโจรสลัดนี่นะ เฮ้ยนี่มันแจ็คสเปโร่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยหวัดดีเพื่อนอ๋อถ้าใช้บัตร season pass อะต้องขึ้นไปเอากุญแจบนนั้นอะนะ อ๋อนายจะให้ฉันขึ้นไปเอากุญแจบนใบเรือเหรอ ได้เลยได้เลยสบายมาก แต่ว่าตอนนี้ขอเป็นกัปตันแป๊บนึงเนาะ แจ็คสเปโร่ไม่อยู่ใช่เปล่า <laughs> โอเค ต้องปีนบันไดขึ้นไปใช่ไหมเอาแล้วเด็กแก๊งพรรคพวกเราเข้า เราจะต้องปีนบันไดขึ้นไปเอากุญแจสีเหลืองกันนะ โอเค กุญแจมันอยู่ข้างบนสุดใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าข้างล่างมันมีปลาฉลามด้วยนะพี่อ้อมฮะ ข้างล่างมีปลาฉลามด้วยนะคะเหมียว เฮ้ยเบลกี้ ถ้าตกลงไปเนี่ย มีหวังอะโดนฉลามงาบแน่ๆเลยอะดูดิ สูงก็สูงเนี่ย ต้องเดินระวังเลยเนี่ย เดินเบี้ยวไม่ได้เลยไม่งั้นตกลงไปเลยล่ะ เฮ้ยแล้วมันไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย ไปทางนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเค ค่อยๆสูงขึ้นไปเนาะ ค่อยๆเดินขึ้นไป แต่ว่ามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมไม่เป็นไร เพื่อกุญแจแล้ว ยังไงเราก็ทำได้อันไง ใกล้จะถึงแล้ว เอ้ย แต่มันยังไม่สุดยอดนะ มันต้องขึ้นไปให้สูงกว่านี้อ๋อเห็นวิวข้างล่างนี่แหละ ทำไมวิวข้างล่างนี่มันวาบวิวจังเลย <laughs> รู้สึกเสียวสันหลังแล้วก็เสียวท้องยังไงก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โห ฉลามตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ นั่นไงเจอแล้ว กุญแจหัวกะโหลกสีเหลืองเหรอ โอเค เราเก็บกุญแจมาได้แล้วแหละ เราน่าจะได้ไปต่อแล้วเนาะ เอาล่ะ โดดลงมาเลยวู้ฮู้โอเค เราไปทางไหนต่อล่ะ อ๋อ นี่ไงเรากุญแจมาไขห้องนี้วาดีกัปตันโอ้สมบัติเยอะเลยเนี่ย โอ้ย เห็นสมบัติแล้วแบบว่าขอหน่อยนึงนะ <laughs> เอ้ย เหรียญทองช็อกโกแลตหรือเปล่าเนี่ย เอาเฮ้ยเราโดนจับมาเหรอเนี่ย เพราะว่าเราไปขโมยสมบัติของกัปตันเรือเขา เราก็เลยโดนจับอยู่ในคุกน้ำ แต่ว่าคุกน้ำแห่งนี้เขาบอกให้เราหาทางหนีใช่ไหมเฮ้ยพรรคพวกเราต้องหาทางหนีนะ เอาล่ะรู้สึกว่าคุกมันจะเก่านะ แล้วก็พวกกรงเหล็กเนี่ยมันก็พังใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่าค่อยๆแอบออกมานะ ค่อยๆวิ่งหนีออกมา เอาละพรรคพวกมาทางนี้แล้ว ทางนี้ทางนี้ ทางนี้คือทางออกของเรา เราต้องปีนขึ้นไป ขึ้นบันไดไปแล้วก็ safe zone กันเนาะ เฮ้ยอาจีนั่นมันกับดักถังไม้เหรอ เฮ้ยแย่แล้วนั่นมันถังไม้กลิ้งได้นี่นะ เฮ้ยระวังนะหลบก่อน เอ้ยเพื่อนระวังนะเอาเฮ้ยเพื่อนไปละคนนึง เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใครชุบเฮ้ยเฮ้ยเฉียดไปเฉียดฉิวเฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบจะไม่รอดแล้วล่ะเนี่ยเอ้ยเจ้าถังไม้กลิ้งได้นี่มันแบบว่าโหดชะมัดเลยอะเอ้ยมีปืนใหญ่ด้วยเหรอเนี่ยอันนี้ก็ไล่ออกแล้วถ้าจะหนีจากที่นี่ได้เราจะต้องยิงปืนใหญ่ให้อัดเรือนี่เลยเราจะได้เรือแตกใช่ไหมแล้วก็หนีไปจากที่นี่ได้นั่นไงเจ๋งเป้งจริงด้วยล่ะฮ่าเราหนีออกจากเรือมาได้ละแต่ว่าฉลามเรามาเจอกับฉลามแทนเหรอเนี่ยเฮ้ยแบ็กกี้เราจะโดนฉลามกินหรือเปล่าเนี่ยฮะ bye bye แบ็กกี้ไหนๆก็ไหนๆละไปเราวิ่งฝ่าฉลามไปเลยดีกว่าโอ้โหฉลามนี่เหมือนปลากระป๋องวะเนี่ย <laughs> ทำไมตัวมาถึงได้ใหญ่อย่างเงี้ยโอ้ยนี่มันแกล้งกันชัดๆเลยเนี่ยดูดิโอ้ยฉลามเดี๋ยวกันนะทำไมมันแบบว่ากระโดดทะแยงมุมแบบนี้ล่ะเนี่ยเออเฮ้อดูท่าตายดิ <laughs> เอาล่ะก๊อกสองเราต้องไม่พลาดแน่ๆเลยค่อยๆไปนะต้องระวังฉลามนิดนึงเพราะว่าฉลามเนี่ยเขาจะแบบว่าว่ายกระโดดข้ามสะพานเนี่ยไม่ซ้ำกันเนาะอาจจะแบบว่าเป็นเส้นแนวทะแยงมุมนิดหน่อยนะโอเคค่อยๆผ่านไปเรารู้มุกของมันละโอเคเกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะเราเฮ้ยพอดีเลย save ก่อนเนาะ checkpoint เรียบร้อยแล้วด่านต่อไปอ่ะจะไปเจออะไรแล้วเมื่อจะถึงทางออกเลยเนี่ยเฮ้ยต่อแถวอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่เอาดิเรามีบัตร season pass นี่นะลงล่องแก่งเลยก็แล้วกันฮ่าเขายังชั่วหน่อยเดี๋ยวลงล่องแก่งแล้วล่ะค่อยๆไปนะเออว่าแต่ว่าทำไมมันโคลงเคลงแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะคว่ำหรือเปล่าเนี่ยเย้ยเอ้ยอย่าบอกนะว่าเข้าปากฉลามอ่ะว้าว อ๋อกินมาดามหอมชื่นใจ แล้วแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ท้องของฉลามแล้ว แล้วก็ออกมาจากก้นของฉลามเว้ย <laughs> ลงล่องแก่งมาได้แล้วเขายังชั่วเลยเนาะ หนทางสว่างอยู่ทางไหนเนี่ยโอ้ยเราต้องไปข้างหน้าต่อเนี่ยโอ้ยข้างหน้ามันจะพาเราไปสู่เส้นทางไหนกันเนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรอีกเนาะเอ้ยมันต้องผ่านถ้ำเหรออ๋อไอ้น้ำฮ่าเย็นสบายจุงเอ้ยนี่มันเป็นปลาหมึกยักษ์นี่นะโอเคลอดช่องมาเลยก็แล้วกันโอ้ยช่องแคบมะละกามากๆเลยเนี่ยเอ้ยแล้วนั่นที่ไหนเนี่ยถึงที่หมายแล้วเหรอเฮ้ยเราต้องจอดที่นี่ใช่ปะเนี่ยฮะเรารอดมาได้แล้วล่ะแบ็กกี้เราต้องไปต่อแล้วนะช้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะข้ามวันข้ามคืนนะเอาล่ะเราจะ safe zone ตรงนี้นี่แหละโอเคแล้วอะไรอ่ะมันคือภูเขาหัวกะโหลกเหรอเฮ้ยต้องไปต่ออีกเหรอเนี่ยมันคืออะไรล่ะเนี่ยเออมันคือกระเช้าลอยฟ้าเหรอเฮ้ยจำนวนประชากรเต็มแล้วเหรอเนี่ยใช่แล้วเต็มแล้วล่ะพักพวกโอเคทางงั้นเราจะไปอีกอันนึงเนาะอีกอันหนึ่งถ้าทางมันจะไปได้หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันขึ้นสนิมก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยว่าแต่ว่ากระเช้ามันเสียหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเหมือนกระเช้ามันพังเลยอ่ะมันจะพาเราไปที่ไหนเนี่ยเออมันพาเราขึ้นมาที่หุบเหวเหรอเนี่ยโอ้ยดูดิดูข้างล่างดิโอ้โห ทำไมมันสูงอย่างเงี้ย เราต้องแบบว่าขึ้นไปทางหุบเหวใช่ปะเนี่ย เราต้องไปอีกทางแล้วแหละ ไปทางนี้ก็คงจะไม่รอดแล้วล่ะ โอเค ก่อนอื่นต้อง save ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยๆกระโดดนะ ตามหุบเหวนี้ไปนะ รู้สึกว่าหุบเหวพวกนี้มันจะค่อนข้างขรุขระนิดนึงเนาะ หนทางเนี่ยมันไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นะต้องค่อยๆกระโดดไปนะ แต่ว่ามันมีช่องว่างนี่แหละ เอ้ย ต้องระวังไม่ให้มันตกลงไปเนี่ย ว่าแต่ว่ามันก็สูงเหมือนกันนี่นะ เอ้ย อันนี้ไกลฮึบ โอ้โห เกือบไม่รอด <laughs> อ๋อฮะเป็นแบบนี้ก็ให้หายใจหายคอนะเนี่ยฮึบจะฮึบฮึบ โอ้โหอีกนิดนึง รู้สึกว่ามันจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย โอเค ทางต่อเนาะ ต้องปีนบันไดขึ้นไปเสร็จแล้วล่ะ เอ้ย ต้องปีนบันไดขึ้นไปอีกแล้วเหรอเนี่ย เออ ไม่ใช่ทางนี้นี่นะ ติดหัว เอ้ย มันอีกทางนึง ทางนี้ <laughs> โอเค หายมือแล้วล่ะ เรามาทางนี้ดีกว่า เราขึ้นมาได้แล้ว เราจะยอมแพ้ไม่ได้ เราจะต้องไปต่อ โอ้โห เมื่อกี้มันพาเราลงไปหุบเหวนี่นะ เอาล่ะ เราต้องรีบ save ก่อนเนาะ ฮึบ เออ เฮ้ย เกือบตกลงไปนะ ไอ้นี่เจ้าหัวม่วง จะต้องเข้าไปในลูกบอลแก้วใสนี่นะ ฮะ ต้องเข้าไปในลูกบอลแก้วเนี่ยเหรอ อ๋อ แบบว่าเข้าไปนั่งแบบนี้ใช่เปล่า อุ้ย แล้วไงต่ออ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ทำไมมันกิ้งหัวขมำแบบเนี้ย โอ้โห กิ้งคาโลเลย โอ้โห เวียนหัวชะมัดเลย โอ้โห กระแทกด้วย โอ้ย กระแทกซ้ายกระแทกขวา เอ้ย มันจะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห แล้วมันจะเลยตกลงไปข้างทางหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ฮะ แล้วเราจะถึงพื้นแล้วเนี่ย โอ้ย เวียนหัว <laughs> โอ้โห กระแทกคบเฟืองอีกต่างหาก <laughs> โอเค ถึงแล้ว เกือบจะไม่รอดแบบแบ็กกี้ โอ้โห เล่นซะหัวโนยเนี่ย เอาล่ะ เราไปกันต่อดีกว่าเนาะ เหมือนจะเป็นปราสาทรบเลยนะเนี่ย เราจะต้องข้ามสะพานไม้นี่ไปก่อนนะ เฮ้ย นั่นไง เพื่อนของเราอยู่ที่นั่น เฮ้ย นี่เธอ ระวังซอมบี้นะ มันปาระเบิดได้นะ ฮะ ซอมบี้ปาระเบิดได้เหรอ โอ้ย ซอมบี้ปาระเบิดดินปืนได้ด้วย โอ้โหย เหมือนจะโดนนะเนี่ยไอ้จ้างให้ก็ไม่โดนหรอก <laughs> แน่จริงก็ปาให้โดนดี เอาล่ะ รอดพ้นจากซอมบี้มาได้แล้วล่ะ เราจะขึ้นไปที่ปราสาทนั้นเนาะ เฮ้ย รู้สึกว่าจะเป็นปราสาทร้างนะเนี่ย เฮ้ย หวัดดีพักพวก เฮ้ย นายยืนดูอะไรกันอยู่หรอ เฮ้ย ต่อแถวอีกแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ roller coaster เหรอเนี่ย รถไฟเหาะใช่ไหมโอเค หรูหราหมาเห่า เราจะไปกันแล้วนะ วู้ฮู้ โอเค ทะยานฟ้า เอิ่มแล้วแต่ว่ามันมีตีลังกาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หวังว่าคงจะไม่มีตีลังกานะ เพราะว่าเราไม่ชอบตีลังกา เออทำไมมันกระตุกกระตักแบบเนี้ย มันจะออกนอกรังหรือเปล่าเนี่ยโอ้ซอมบี้ยักษ์ วู้สนุกจุงเบย วู้วู้ขอเร็วกว่านี้อีก เร็วกว่านี้อีกได้ไหม อ๋อฮอมีขึ้นด้วยเหรอเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เราจะอ้อมกลับมาเส้นทางเดิมแบบนี้ เอาล่ะ หักมุมนิดนึง เลี้ยวนิดนึงเฮ้อแล้วก็ลงเหรอเนี่ย เออเฮ้ย ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คงจะอ้วกไปแล้วล่ะ เฮ้ยจอแล้วเหรอ อันเดอร์เอ้ยนึกว่าจะไกลกว่านี้ อยากแบบว่าได้แบบตีลังกาแบบสามตลบได้ปะ <laughs> ลงมานี่ถึงกับสลบเลยนะเนี่ย เรารอดพ้นจาก roller coaster ผีสิงมาได้แล้วแหละอ๋อนี่มันก็หัวกะโหลกนี่นะเราไปไหนต่ออ่ะเฮ้ยพรรคพวกไปที่ไหนต่อเนี่ยรู้หรือเปล่าอ่ะอ๋อก็แค่ขึ้นเรือไปนะถ้าขึ้นเรือนี่ก็รอดแล้วแหละอ๋อนายบอกให้เราขึ้นเรือใช่เปล่าได้เลยมีเรือสปีดโบ๊ทมารออยู่แล้วนี่โอเคใครก็ไม่รู้จอดเรือสปีดโบ๊ทมาให้เราขับอ่ะเราจะขับไปฝั่งตรงข้ามนะเฮ้ยนี่มันเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์นี่นะโอ้โหมีถ้วยรางวัลด้วยเราไปดูของเล่นกันดีกว่าเนาะเฮ้ยดีใจด้วยนะรอดตายแล้ว <laughs> โอเคตกลงว่านายให้กี่กะโหลกอ่ะอ๋อฉันให้สิบกะโหลกกันล่ะ <laughs> ฉันก็ยังให้เก้ากะโหลกเหมือนเดิมเนาะเอาล่ะเดี๋ยวขอไปเล่นแป๊บนึงนะขอไปพักก่อนฮะขอบันเทิงแป๊บนึงเนาะโอ้นี่มีโทเทมหัวคนป่าเนี่ยเหรอเนี่ยอ๋อฮะดูดิ ฟันยื่นเชียโอเคมี jumper ด้วยนะกับ speed ด้วยนะวู้ฮู้ไอ้ใครยังชั่วหน่อยไอที่สุดเราก็รอดตายจากสวนสนุกผีสิงหัวกะโหลกมาได้แล้วก็โอเคค่ะถ้าเกิดแบบว่าใครยังไม่เคยเล่น map นี้นะคะแล้วอยากจะลองเล่น map นี้พี่อ้อมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะก็สามารถกดใต้ลิงก์คลิปเกมนี้แล้วก็เข้าไปเล่นใน map นี้ได้เลยนะถ้าชอบแนวสไตล์แบบว่า map ผีสิงอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจด้วยนะเล่นเกม Roblox กันต่อไปนะวันนี้ต้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย